วันนี้ เอฟ ซี ตามมาถึงบ้านเลยครับผมมาดูว่าวจุฬาเหินฟ้าโคราชนะครับ จะมาลองฝึก เหลาว่าวด้วยตนเองครับผมนี่ เตรียมมาให้เรียบร้อย เตรียมมาให้เรียบร้อยครับผม เอาเหลาเหลาเหลาเลยเหลาเลย
โอเค
เหลาเลยเหลาเลย เอฟ ซี มา หัดเหลาว่าวที่บ้านครับ
ผู้ใดว่าเราเนี่ย เพชรฆาต
โอเค อ่าดูดูตาม <laughs> อ่าดูดูทำอ่าให้สวยแบบนี้นะ เอาให้สวยแบบนี้นะ
บาย
<laughs> สบายเอาลุย ตามไปดูนี่ เอฟ ซี มา หัดเหลาว่าวจุฬาครับผม บุกมาถึงบ้านเลยนี่ เพื่อนแดงครับเพื่อนแดง เพื่อนรักครับเพื่อนรัก
เนี่ย
เห็นเล่นว่าวทุกวันแล้วอยากเล่นมั่งเลยมา เหลาว่าวเองเลยครับให้เหลาเองเลย
ทนไม่ไหวครับ
เหลาเองติดเองเลย
ทนไม่ไหว
ทนไม่ไหว บุกมาถึงบ้านเลย
เออ
ก็เลยให้เหลาเองเลยครับเนี่ย
ถึงหน้าเล่นว่าวแล้วครับ นี่มาเรียนแบบเซียน ต้องมือมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างถึงบ้านนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะเห็นผลงาน วันนี้เลยครับผม นี่มีตัวอย่างให้ดูเอาแบบนี้ เขาต้องการแบบนี้ครับต้องการทำเหมือนตัวนี้เลยเห็นขึ้นดี เอามาเป็นแบบเลยครับ โอเคครับ เอาเปรียบเทียบเอา
อืมเห็นได้นั่นแหละ
เอาเอาวัดเอาวัดเอา
ดูเซียนนะครับผม ดูตัวอย่าง
วัดเอาวัดเอา
แค่
อ่ะการะยะแล้ว เราต่อ โอ้ตั้งใจมากเลยนั่ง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 เหลานั่งเหลา นั่งเหลาก็ได้นะ อ๋อ ยืนเหลาเลยครับ
นั่งเราไม่มีสมาธิครับ ต้องยืน
โอ้ ท่าได้ท่าได้ ท่าได้เลยเอากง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 ดูหน่อย
ในอ่อนในแข็ง
ตั้งใจมากเลยเพื่อน โอ้โหกางเกง
เก่งเพื่อนเลยไม่สน
เพื่อนตอกแล้ว เหมือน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 แล้ว ตั้งใจมากเลย เอาให้เสร็จนะวันนี้นะ
เสร็จอยู่แล้ว
โอเค
มันยากคือขั้นตอนเหลานี่แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันนะ